สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gorilla ที วี ด้วยนะครับผม วันนี้นะครับผมก็เป็นวันที่ สามสิบ ตุลาคมนะครับผมซึ่งถูกหรือเปล่านะถ้าเกิดปล่อยคลิปก็น่าจะเป็น อ่ะไม่ สามสิบ ก็สามสิบเอ็ดนั่นแหละเพราะว่าตั้งเวลาไว้นะครับผมก็ประมาณนี้เลยเรามาดูนะครับผมวันนี้คือวันเดียวไม่ใช่สิคือหมดวันที่หนึ่งนะครับผมก็คือเราจะรับสกินฟรีนะครับทางด้านของฉีนะก็ปล่อยมาแล้วหนึ่งสกินก็คือทางด้านของฟินิกได้แล้วนะครับต่อไปก็เป็นของฉีนะครับผมซึ่ง ไอ คิว หรือฉีนั่นเองนะครับตัวนี้เลยนะครับผมซึ่งสกินก็จะเป็น เอสตรีมเมอร์ นะครับผมแจกฟรีอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่ารับยังไงทุกคนก็น่าจะรู้แล้วบางคนที่ยังไม่รู้ก็คือมันมีเวลาแค่สองวันนะครับสามสิบ สามสิบเอ็ดนะครับวันที่หนึ่งหมดแล้วนะครับผมก็ เอสตรีมเมอร์ นะครับแจกฟรียกเซิร์ฟนะครับผมฉลองครบรอบหกปีไปเลยนะครับผมโอเคเปล่า อ่าเดี๋ยวเราไปลุยกันนะครับผมก็ฉี่ตัวนี้นะครับผมก็ถือว่าเป็นอ่ามันถ้าเกิดมันอยู่ในหมวด Assassin นะครับผมก็ถือว่าโหดเลยตีดูดเลือดได้ด้วยนะครับผมโอเคประมาณนี้เลยมาเดี๋ยวเราไปลุยกันนะครับผมก็สำหรับคนที่อยากรู้นะครับผมว่ารับยังไงก็กดตรงนี้เลยนี่เห็นเปล่า อ่าก็สามารถสร้างการ์ดนะครับผมการ์ดวันครบรอบนะครับผมแล้วแต่คนจะสร้างเลยสร้างแบบไหนก็ได้มารับโทเค็นตรงนี้นะครับเพื่อปลดล็อกทางด้านของ feature ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสติ๊กเกอร์สีหรืออ่าข้อความนะครับผมก็สามารถเลือกตัวละครได้อะไรประมาณนี้นะครับผมก็ใครที่ยังไม่ทำก็ยังทันนะครับผมก็อย่าลืมมากดรับตรงนี้นะง่ายๆเลยนะครับผมรับฟรียกเซิร์ฟด้วยนะครับผมปลดล็อกอ่าฟังก์ชันต่างๆนะครับสติ๊กกงสติ๊กเกอร์อะไรอย่างเงี้ยก็แต่งไปนะครับผมแบบแบลๆแล้วก็เอาไปวางไว้ที่ อ่าเพจได้นะครับก็จะมีการแจกเสื้อด้วยนะครับผมโอเคประมาณนี้เลยนะครับผมอ่ารับเสร็จก็กดรับตรงกลางเลยนะครับผมเนี่ยวันที่สามสิบเอ็ดอ่าวันที่สามสิบถึงหนึ่งพฤศจิกายนนะครับผมก็คือรับได้สามวันเท่านั้นนะครับผมก็เตือนไว้ก่อนนะครับถ้ามันเลยก็คือจะอดแล้วนะครับผมก็เป็นสกินตัวนี้เลยยินดีด้วยคุณได้สกินใหม่นี่สวยๆเลย เอสติเมอร์ นะครับผมแบบนี้เลยสวยแบบนี้เลยมาเดี๋ยวเราไปลองดูกันนะจะมีเอฟเฟกต์สกินหรือเปล่านะครับผมโอเคเปล่าเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับผมกับฉีนะครับผมก็คือ เอสติเมอร์ นะครับอยู่ในโหมดเจ็ดคนนะครับผมโอเคเปล่าไปลุยกันเลยนะครับผมอ่ะกดเข้ามาก็ประมาณนี้นะครับผมก็คือเป็นโหมดทดลองฮีโร่นะครับผมก็กดอัพขี้โกงไปเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะว่าเอฟเฟกต์จะมีเหมือนไหมนะครับผมนี่อ่ากดให้แบบทีๆเลยนะพี่ขออนุญาตตัดเสียงนะครับผมก็ มันก็จะสไลด์โอ้โหต่อยก็ธรรมดานะเนี่ยก็เป็นพลังลมปราณปกตินะครับผมมาเดี๋ยวลองดู แดดไปโอ้โหเหมือนเดิมนะครับผมนี่พลังนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผมแล้วอันติโอ้โห จบเลยนะครับผมแต่ มันบอกว่าเป็น skin ระดับ limited นะครับผม limited แต่มันไม่มีเอฟเฟกต์เลยไป ดูดิ เนี่ยแจกฟรีไม่มีเอฟเฟกต์เลยอะโหนะมีเอฟเฟกต์สักนิดนึงก็ดีนะครับผม อ่า ประมาณนี้เลยนะครับผมดูดิ โอ้ยไอเราก็คิดว่าจะมีเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์เวอร์เวอร์วังๆนะครับผม ไม่มีเลยนี่ผลักชนไอ้เล่นอย่างนี้นะครับผมก็แรงมากนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับไอเราก็คิดว่ามีเอฟเฟกต์นะครับผมไม่มีเอฟเฟกต์เนาะก็ชิวๆนะครับผมก็ไม่ต้องสื่อสารอะไรมากมายก็คือเขาแจกฟรีนะครับผมก็รับไปเลยนะครับผมดูดิเออ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมอ่ากับสกินเราเอสติเมอร์นะครับผมอ่าเดี๋ยวขอพูดเรื่องส่วนลดสักนิดหนึ่งนะสำหรับคนที่อยากได้เวเลสนะครับผมไม่ต้องไปกินป๊อปคอร์นให้กรามโยกนะครับผมอ่าสำหรับฟลอเรนติโนนะครับผมง่ายๆนะครับผมปล่อยขายแบบ แปดร้อยเก้าสิบเก้า คูปองเลยนะครับผมปล่อยแบบง่ายๆเลย มาดูตรงนี้ครับสิ่งที่น่าสนใจคือมีโอกาสลดสูงสุด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ถือว่าไม่ธรรมดานะครับผมล่าสุดลดเอสติเมอร์นะครับผมนี่เลยสุ่มสุ่มได้สามครั้งนะครับผมพี่จะอธิบายให้ฟังว่าเรากดกดกดเข้ามานะครับผมสุ่มครั้งแรกจะหนึ่ง หนึ่งคูปองครั้งที่สองอ่าเก้าคูปองครั้งที่สามสิบเก้าคูปองนะครับผมซึ่งระยะเวลาคือวันที่ยี่สิบเก้านะครับจนถึงสิบสองนะครับผมยาวๆไปเลยนะครับผมซึ่งเราจะลดราคานะครับผมทางด้านของสกินเวเรสนะสามครั้ง ถ้าเกิดมันแบบว่าใครได้เจ็ดสิบก็คือมันจะบวกทบไปนะสมมติครั้งแรกได้ยี่สิบครั้งที่สองได้ห้าอ่าครั้งต่อไปได้ห้าก็จะเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมประมาณนี้เลยนะ ง่ายๆเลยนะครับผมก็ลดได้สามครั้งแต่ต้องใช้คูปองในการส่วนลดนะถ้าเกิดใครที่ลด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมบอกเลยโคตรคุ้มนะครับผมเพราะว่าพี่ไปเจอใน โหมดห้าห้ามาพี่ถามเขาว่าเฮ้ยลดราคาได้กี่บาทหรอเขาบอกว่าลดได้เก้าสิบเก้านะครับผมโอ้โหบอกเลยเก้าสิบเก้านี่ถือว่าโหดเลยนะครับผมก็คือจ่ายเพียงแค่สี่สิบคูปองแล้วได้สกินเวเรสเอสตรีมเมอร์มาเลยแล้วบอกว่าเอฟเฟกต์สวยมากสีชมพูแบ๊วๆเลยนะครับผมบอกเลยสกินนี้นะโคตรได้โคตรโดนนะครับผมก็อย่าลืมลองไปลดกันก็เติมสักหน่อยก็ดีนะครับสกินมีเอฟเฟกต์นะครับผมและเวเรสเป็นตัวที่โอเคอยู่นะครับผมเข้าก็ง่ายออกก็เร็วนะครับผมประมาณนี้ก็คือ ulti หนีนั่นแหละโอเคประมาณนี้เลยนะครับผมกับสกินตัวนี้ก็แจกฟรีด้วยนะครับผม สามวันเท่านั้นสามสิบ สามสิบเอ็ดแล้วก็วันที่หนึ่งนะครับผมก็อย่าลืมไปรับกันนะก็ฉี่นะครับผมโอเคเจอกันคลิปต่อไปครับผม